สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้าและวันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ จับตาเฮอริเคนเฮเลนขึ้นฝั่งฟลอริดาคาดแรงระดับ สี่ จ่อทำสถิติพายุรุนแรงในรอบปี อีกฟากของอเมริกากลางโซนร้อนจอห์นคืนชีพคาดจะเป็นพายุเฮอริเคนกลับเข้ามาถล่มเม็กซิโกอีกรอบ ญี่ปุ่นบูมท่องเที่ยวจนบวมเกิดปัญหาข้าวขาดแคลนหนักครั้งใหญ่ในรอบหลายปี ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มาเจาะทุกประเด็นฟ้าฝนเหนืออีสานฝนจะหนักต่ออย่างไรกลางออกใต้จะอวมฝนหนักจากนี้แค่ไหนลมหนาวมาแล้วหรือยังแล้วพายุล่ะจะมาอีกลูกหรือเปล่ากับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณกรวีสิทธิชีวภาค ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มที่การติดตามการกระทำของพายุที่มีต่อโลกที่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green พาคุณผู้ชมจับตาโอกาสของความรุนแรงของพายุลูกนี้มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับและตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสำคัญที่ชาวอเมริกันจะต้องเผชิญกับชะตากรรมจากการโจมตีของพายุลูกนี้แล้วเมื่อ เหลือไม่กี่อึดใจแล้วที่เฮอริเคนเฮเลนจะเคลื่อนขึ้นฝั่งรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาคาดว่าจะเป็นพายุเฮอริเคนที่มีความรุนแรงระดับ สี่ ด้วยความเร็วลมศูนย์กลาง สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ่อทำสถิติพายุที่รุนแรงสุดที่พัดถล่มสหรัฐในรอบปี มาดูนะครับภาพถ่ายดาวเทียมขององค์การโนอาห์กลุ่มเมฆหมุนๆครับที่อยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะคิวบาในอ่าวเม็กซิโกทางด้านซ้ายสุดของภาพนี้นี่คือเฮอริเคนเฮเลนนะครับที่กำลังจ่อขึ้นฝั่งถล่มรัฐฟลอริดาในอีกไม่ช้านี้ครับความอ้วนใหญ่ของตัวพายุนั้นมีมากกว่าเมื่อวานอีกนะครับและจากภาพที่ผมจะขยายเข้าไปก็คือแม้ตัวพายุเฮอริเคนเฮเลนนั้นอยู่ในอ่าวเม็กซิโกอยู่นะครับแต่ส่วนหน้าของพายุนั้นก็ไปแล้วครับเข้าไปที่ปกคลุมสี่รัฐทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐครับซึ่งอยู่ทางด้านบนของภาพนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นฟลอริดา อลาบามา จอร์เจีย และเซาท์แคโรไลนา การที่พายุได้พัฒนาตัวเองให้อ้วนใหญ่ขึ้นแล้วแรงขึ้นนี่เอง จึงยิ่งตอกย้ำความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่กำลังทำให้น้ำทะเลในอ่าวเม็กซิโกร้อนขึ้นผิดปกติถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียสในช่วงเวลานี้ครับ แล้วก็มันก็ไปส่งเสริมให้พายุเฮอริเคนมีความรุนแรงและน่าเกรงขามมากขึ้น จนน่าเป็นห่วงชะตากรรมของชาวอเมริกันนะครับที่อยู่ในเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุที่จะขึ้นฝั่งในค่ำวันพฤหัสหรือรุ่งเช้าของวันศุกร์ตามเวลาในประเทศไทยว่าจะเป็นอย่างไรครับศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐครับคาดการณ์ว่าเฮอริเคนเฮเลนนั้นจะกลายเป็นพายุเฮอริเคนระดับ สี่ ซึ่งเป็นระดับที่มีอันตรายอย่างมากด้วยความเร็วลมศูนย์กลาง ส องร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากว่าได้รับพลังงานจากน้ำทะเลที่ร้อนกว่าปกติในช่วงที่เคลื่อนตัวผ่านในอ่าวเม็กซิโกครับคาดว่าผู้ที่อยู่ในเส้นทางพายุอาจเกิดความเสียหายจากลมพายุกระโชกรุนแรงไม่ต่ำกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับและจะเกิด storm surge หรือคลื่นพายุซัดเข้าหาฝั่งด้วยความสูงของคลื่นไม่ต่ำกว่า สี่จุดหก ถึง หกจุดหนึ่ง เมตร ในพื้นที่บิ๊กเบนซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าพายุจะขึ้นฝั่งในรัฐฟลอริดาด้วยครับแน่นอนครับนี่คือเหตุผลที่มีการคาดการณ์ว่าเฮอริเคนเฮเลนนั้นจะเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่กระทำต่อสหรัฐอเมริกาหนักสุดในรอบปีนี้โดยเฮเลนนั้นเป็นพายุลูกที่สี่แล้วที่เข้าสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับและก็จะเป็นพายุลูกที่ห้าที่พัดถล่มรัฐฟลอริดาในรอบสองปีมานี้เองครับตอนนี้ชาวอเมริกันกว่าสิบ สี่สิบ ล้านคนในรัฐฟลอริดาจอร์เจียและอลาบามาได้รับคำสั่งให้อพยพออกจากชายฝั่งอ่าวฟลอริดาแล้วขณะที่ผลงานของเฮอริเคนเฮเลนที่กระทำต่อคิวบาประเทศแรกที่เฮอริเคนเฮเลนเคลื่อนผ่านนั้นได้ทำให้มีฝนตกหนักกว่า สองร้อย มิลลิเมตรใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จังหวัดปีนาเดลริโอส่วนการคาดการณ์หากพายุขึ้นฝั่งฟลอริดาก็จะทำให้มีฝนตกหนักกว่า สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรในบางพื้นที่ซึ่งจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมในเขตเมืองนะครับนักอุตุนิยมวิทยาด้านการเกษตรจากมหาวิทยาลัยจอร์เจียบอกว่าเฮอริเคนลูกนี้อาจสร้างความเสียหายให้ถึงหลักพันล้านดอลลาร์ได้เลยนะครับ ไม่หมดเท่านี้ครับย่านอเมริกากลางยังมีพายุอีกลูกที่กำลังเล่นงานเพื่อนมนุษย์เราอยู่เช่นกันครับและจากภาพถ่ายดาวเทียมของโนอาภาพนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ดาวเทียมถ่ายภาพลงมาที่ย่านมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางนะครับทางตะวันออกและเมฆที่หมุนๆอยู่ข้างบนนี้ก็คือเฮอริเคนเฮเลนครับส่วนลูกนี้ครับข้างล่างนี้ก็คือพายุโซนร้อนจอนนั่นเองครับส่วนเมฆหมุนๆที่เห็นอยู่นี้ทางตะวันออกของเม็กซิโกนี้ก็กำลังจะเป็นพายุที่จะมีความน่าเกรงขามมากขึ้นและมี story ที่น่าสนใจนะครับโซนร้อนจอนั้นเคยพัฒนาความรุนแรงขึ้นเป็นระดับเฮอริเคนขนาดใหญ่มาแล้วครับจากนั้นก็อ่อนกำลังลงไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองทว่าล่าสุดนะครับโซนร้อนจอนคืนชีพกลับมาเป็นพายุเฮอริเคนอีกครั้งและกำลังจะกลับเข้าพัดเข้าใส่ชายฝั่งเม็กซิโกอีกรอบในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ด้วยครับ หลังจากเมื่อต้นสัปดาห์เฮอริเคนจอห์นได้พัดถล่มหลายรัฐที่มีท่าเรือและรีสอร์ทตามชายหาดทางฝั่งตะวันตกของเม็กซิโกรุนแรงไปแล้วนะครับศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐอเมริกาก็คาดการณ์ว่าพายุจอห์นจะพัดขึ้นฝั่งเม็กซิโกอีกครั้งในเช้าวันพฤหัสบดีหรือประมาณช่วงตอนนี้แหละครับตามเวลาในประเทศไทยเนื่องจากว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกยังคงสูงซึ่งเอื้อต่อการเสริมพลังให้พายุกลับมามีความรุนแรงขึ้นอีกครั้งคาดจะทำให้มีพายุหนักต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์นี้ด้วยนะครับก็น่าเห็นใจชาวเม็กซิโกนะครับเพราะว่าตอนพายุจอห์นพัดขึ้นฝั่งครั้งแรกนั้นก็ทำให้มีไฟฟ้าดับกระทบไป หนึ่งแสน ครัวเรือนเลยนะครับเสาไฟฟ้าต้นไม้หักโค่นบ้านเรือนย่อยยับมีผู้เสียชีวิตห้ารายทีเดียวนักวิทยาศาสตร์ชี้ว่าพายุเฮอริเคนมีความรุนแรงเร็วขึ้นเนื่องจากว่าอุณหภูมิน้ำทะเลนั้นสูงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ครับทำให้ชุมชนต่างๆมีเวลาในการเตรียมการรับมือน้อยลงนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างของเรียลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ผมเปรียบเปรยเพื่อมานำเสนอให้คุณผู้ชมทราบนะครับว่าโลกกำลังเอาคืนพวกเราจริงๆในทุกวันครับ มาดูเอเชียของเราบ้างนะครับการบูมของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้ปูดปัญหาที่หากไม่เกิดเรื่องก็จะมองไม่เห็นครับจากความไม่สมดุลของคนที่แห่เข้าไปเที่ยวในประเทศยอดนิยมกับการผลิตทรัพยากรภายในประเทศนั้นๆเพื่อรองรับครับไปดูเรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นเมื่อ ผลจากความชื่นชมตัวเลขปริมาณนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าญี่ปุ่นแค่ครึ่งปีแรกเกือบ สิบแปด ล้านคนได้สร้างปัญหาให้ญี่ปุ่นเกิดการขาดแคลนข้าวครั้งใหญ่ในรอบหลายปีครับก็จากปัญหาง่ายๆก็คือพอคนเยอะก็ต้องบริโภคแยะแต่ปีนี้ญี่ปุ่นกลับโดนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเล่นงานอย่างหนักประเทศหนึ่งเลยนะครับทำให้สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการปลูกและสร้างผลผลิตข้าวเมื่อบวกกับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นมาหารเฉลี่ยข้าวไปบริโภคกับประชากรของตัวเองด้วยจึงเกิดความต้องการข้าวสูงและทำให้ข้าวขาดแคลนแถมมีราคาสูงขึ้นด้วยครับกระทรวงเกษตรของสหรัฐหรือ ยู เอส ดี เอ ระบุว่าญี่ปุ่นต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนข้าวบริโภคตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนปีนี้โดยปริมาณข้าวในซูเปอร์มาร์เก็ตลดลงอย่างมากเลยครับจากปัญหาความต้องการข้าวที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ สาม ปีที่ผ่านมาทำให้สต็อกข้าวลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า ยี่สิบ ปีจากการที่ชาวญี่ปุ่นสะสมกักตุนข้าวเพื่อเตรียมรับมือกับฤดูไต้ฝุ่นและการเตือนภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะครับขณะที่นักท่องเที่ยวที่มีมากขึ้นก็นิยมกินซูชิโอนิงิริและยากิโทริซึ่งใช้ข้าวเป็นส่วนประกอบหลักจึงสุมรวมกลายเป็นปัญหาให้ญี่ปุ่นต้องเผชิญกับการขาดแคลนข้าวครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเลยครับสำหรับตัวเลขนักท่องเที่ยวครึ่งปีแรกที่สูงถึง สิบเจ็ดจุดแปด ล้านคนเป็นตัวเลขที่มีมากกว่าช่วงก่อนโควิดอีกนะครับขณะที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนแรกของครึ่งปีหลังก็ยังคงสูงสุดเป็นประวัติการณ์ต่อเนื่องที่ สามจุดสาม ล้านคนอยู่ด้วยจึงยิ่งทำให้ปัญหาความสมดุลของทรัพยากรข้าวต่อการบริโภคในประเทศนั้นจึงอาจจะยังไม่จบลงง่ายๆครับนอกจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ผลผลิตข้าวลดลงแล้วญี่ปุ่นยังเจอกับปัญหาจำนวนชาวนาลดลงเนื่องจากว่าเกษตรกรที่สูงอายุจะเกษียณครับแต่ไม่มีคนรุ่นใหม่มาสานต่ออาชีพนี้ปัญหาแบบนี้ประเทศที่หวังกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวอย่างเราก็ต้องเรียนรู้และหาทางรับมือกันด้วยนะครับ ผมกำลังชี้ให้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศย้ำให้เราต้อง Go Green ครับด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและเราถึงจะหยุดยั้งและรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้ครับ และในช่วงการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เราจะมาเจาะทุกประเด็นความเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศในบ้านเรานับจากนี้นะครับฟ้าฝนทางเหนืออีสานที่มีปัญหาน้ำท่วมน้ำหลากจะเป็นอย่างไรภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้จะอ่วมฝนหนักจากนี้หรือไม่มีลมหนาวมาแล้วหรือเปล่าแล้วมีข่าวให้กลัวๆหวั่นๆว่าพายุจะมาอีกลูกแล้วเหรอไปหาคำตอบเหล่านี้กับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณกรวีสิทธิชีวภาคครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ ขอบคุณที่มาร่วมรายการอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้จะบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ เราก็จะมาดูว่าฝนจะหมดเมื่อไหร่ หนาวปีนี้จะเป็นอย่างไร
อ่า
นะคะ เราจะได้ใส่เสื้อหนาวไหม
อ๋อ
อีกสักครู่นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
น่าสนใจอย่างยิ่งมาจับตาทุกประเด็นกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ